อู้พี่น้องเบิ่งน้ำ ฝนตกจ้าบ่มีหม้องไปมาเบิ่งน้ำ <laughs> นี่ล่ะคนอยู่เทิงภูเทิงเขาพี่น้อง เห็นตั้งแต่ธรรมชาติน้ำตกแบบนี้ล่ะจ้า เวลานั้นปลาแซลมอนมันก็สิขึ้นมาวางไข่นำจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะหม้องปลาแซลมอนวางไข่ งามอยู่แต่ว่าน้ำแห้งแห้งพู้นน่ะ แต่ตอนนี้ก็บ่ค่อยแรงปานใดจ้า ฝนก็เริ่มนั่นแล้วก็บ่ค่อยตกแรงปานใด ห่าโทรศัพท์ตกลงไปนี่ว้าย คักขนาดเด้อพี่น้อง <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าของว่าติ พู้นน่ะพี่น้อง ยามนั้นปลาแซลมอนก็สิขึ้นมาวางไข่จ้ะ มืดครึ้มเห็ดก็บ่ได้ไปเก็บ ปลาก็บ่ได้ไปซีด ก็เลยพามาเบิ่งน้ำ เบิ่งภูเขาพู้น